เต๋า ทีวีพูลแสดงความคิดเห็น แม่ทำอย่างนี้เหมือนฉีกหน้าจังหวัด ไปเวทีไหนเขาก็ไม่ให้เข้าแล้ว เรียกได้ว่ากลายเป็นประเด็นอยู่ไม่น้อยสำหรับหนูน้อยกล้วยไข่ที่จังหวัดกำแพงเพชร หลังมีผู้ปกครองคนหนึ่งไม่พอใจที่ลูกสาวตัวเองไม่ชนะเลิศ เรื่องราวเป็นมาอย่างไร วันนี้ทีมข่าวได้มีการสรุปให้ฟังอย่างเข้าใจง่าย โดยจังหวัดกำแพงเพชรได้มีการจัดประกวดหนูน้อยกล้วยไข่และงานสารทไทยกล้วยไข่ของดีของกำแพง ผลการประกวดปรากฏว่ารางวัลชนะเลิศตกเป็นของหมายเลขสิบเจ็ดหรือน้องกีว่า ส่วนรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งได้แก่หมายเลขเก้าหรือน้องอิงฟ้า โดยทางด้านแม่น้องอิงฟ้าได้ขึ้นบนเวทีขอคืนสายสะพายและรางวัลเพราะไม่พอใจจากนั้นเจ้าตัวมีการโพสต์อ้างลูกสาวร้องไห้เสียใจมาก ถามว่าทำไมหนูไม่ได้ หนูทำผิดตรงไหน พร้อมบอกที่ผ่านมาตนพาลูกสาวประกวดมาแล้วกว่า สี่สิบ เวที ไม่เคยเจออะไรแบบนี้ ส่วนสาเหตุที่เธอไม่พอใจ เพราะเชื่อว่ามีการล็อกผล เมื่อไปขอดูคะแนนกรรมการก็ไม่ให้ดู ช้ำเด็กที่ชนะเลิศ มีการทำทรงผมไม่ตรงกับกติกา หรือทรงผมฟาร่า เธอยังให้สัมภาษณ์ภายหลังบอกเหตุผลว่าลูกสาวเธอน่าชนะเพราะบุคลิกดีตอบคำถามดีเมื่อเทียบกับเด็กอีกคน โดยลูกสาวเธอตอบคำถามว่ากล้วยไข่เมืองกำแพงมีสีอะไร ลูกสาวตอบว่ากล้วยไข่เมืองกำแพงมีสีเหลืองค่ะ และทุกๆท่านทราบไหมคะว่ากล้วยไข่เป็น จี ไอ ของกำแพงเพชร มีพื้นที่ปลูกกล้วยไข่กว่า สองพันสองร้อยสิบสาม ไร่ พื้นที่ปลูกส่วนใหญ่อยู่ในอำเภอเมืองกำแพงเพชรกล้วยไข่สามารถนำไปแปรรูปได้หลายอย่าง เช่นทำขนมทำอาหาร วิจัยพัฒนาเป็นรูปแบบอาหารเสริม หรือยารักษาโรค ในช่วง สาม ปีที่ผ่านมา สถานการณ์โควิด ทำให้คุณภาพชีวิตของเกษตรกรและเศรษฐกิจย่ำแย่ลงมาก น้องอิงฟ้าอยากให้ทุกท่าน สนับสนุนการรับซื้อผลผลิตกล้วยไข่ของเกษตรกร ส่งเสริมการตลาด สนับสนุนด้านโลจิสติกส์ เพื่อให้เกิดความมั่นคงมั่นคงและยั่งยืนต่อไป Good evening in tourist Warm welcome to สารทไทยกล้วยไข่ Festival I like to you the festival I smile of happiness New normal new way of journey คนเมืองแกร่งแหล่งกล้วยไข่ก้าวไกลสู่ตลาดโลกขอบคุณค่ะ ขณะที่เด็กอีกคนได้คำถามว่าถ้าเห็นคนที่เขาติดเกมหรือโทรศัพท์หนูจะบอกเขาว่ายังไงคำตอบของเธอคือห้ามดูเยอะค่ะเดี๋ยวตาบอดเพราะว่าเดี๋ยวตาช้ำเดี๋ยวตาไม่สวยนอกจากนี้ทางด้านคุณแม่ยังบอกว่าตอนประกาศผลมีคนโห่และมีกรรมการรวมถึงผู้ปกครองบางส่วนรู้สึกไม่พอใจเช่นกัน ขณะที่ทางด้านแม่น้องกีว่าให้สัมภาษณ์ระบุไม่คิดว่าลูกจะได้ที่หนึ่งเพราะพาลูกมาประกวดลูกอยากใส่ชุดสวยๆยืนยันไม่เคยรู้จักกรรมการเพิ่งมาอยู่กำแพงเพชรได้ห้าปีเดินทางบางทียังหลง ส่วนเรื่องทรงผม เจ้าตัวบอกว่าทาง organize ได้ปรึกษาว่าจะทำทรงอะไร ให้ผู้ปกครองเสนอ แต่ก็ไม่มีคนเสนอ organize จึงขอความร่วมมือเป็นทรงฟาร่า เพื่อให้ไปในทิศทางเดียวกัน แต่ไม่ได้กฎเกณฑ์ และที่ตนไม่ทำทรงผมดังกล่าว เพราะทำแล้วไม่เข้า แม้ลองใส่วิกแล้ว ส่วนทางด้านกรรมการดวงตาคำพรมระบุว่ากรรมการมี ห้า คน เกณฑ์การตัดสินมีร้อยคะแนน โดยแบ่งเป็น สี่ หัวข้อ พร้อมระบุว่าเด็กๆต้องใส่ชุดชาวสวน ส่วนทรงผมไม่ได้บังคับ ซึ่งตนเครียดเหมือนกันกับเรื่องที่เกิดขึ้น เพราะความจริงควรตรวจสอบได้ เนื่องจากกรรมการแต่ละคนลงลายมือชื่อในการให้คะแนนไว้อยู่แล้ว หลังมีประเด็นดราม่าดังกล่าวทางด้านเต๋าทีวีพูก็ออกมาให้ความคิดเห็นว่าน้องกีว่าก็ตอบตรงคำถามนะ เราอย่านึกว่าการตอบคำถามแบบอ้อมโลกอ้อมเขาพระวิหารจะเป็นการตอบที่ดีที่สุดนะคะ ส่วนทางด้านแม่น้องอิงฟ้า แม่ทำอย่างนี้เหมือนฉีกหน้าทางจังหวัดเขาแล้ว อันนี้พี่เต๋าพูดในฐานะคนส่งนางงามนะคะ การตอบคำถามมันต้องตอบให้ตรงคำถาม เช่นถามว่ากล้วยไข่สีอะไร ก็ตอบว่าสีเหลืองค่ะ รสชาติอร่อยค่ะ ขอบคุณค่ะ แค่นั้นพอ การที่น้องตอบเกินไปแบบนั้น เหมือนเป็นการสอนหนังสือค่ะคุณแม่ แล้วอีกอย่างหนึ่งทำไมเขาได้ เขาถามว่าถ้าเจอเพื่อนติดเกมจะทำยังไง เล่นมากจะตาบอดก็ถูกแล้วไงคะ เพราะในตามีระบบประสาท เขาตอบขำอ่ะ กรรมการเขาชอบขำ เขาไม่ชอบวิชาการ เด็กประกวดเด็กแล้วต่อไปจะไปเวทีไหน เขาก็ไม่ให้เข้าแล้ว เพราะเขากลัวคุณแม่ขึ้นไปอาละวาด ดิฉันนั่งฟังคำตอบ ดิฉันมองว่ามันไม่ตรงคำถาม